สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ กับบรรยากาศหนาวๆ ยามเช้าที่สเตอร์ซิงค่ะ วันนี้บีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ ก็จะไปที่เดิมนะ ไปที่Wirtshaus zum Erlkönig นะคะ บีคิดว่าวันนี้มันบรรยากาศความสวยงามมันน่าจะแตกต่างไปจากเดิมเนาะ เพราะว่าตอนที่บีไปบีก็จะไปช่วงฤดูร้อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวแล้ว บรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้แฟนบีเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> เอาโทนี่ไปด้วยนะคะ แต่เราให้เขานั่งข้างหลัง เพราะว่าเขานั่งข้างหน้าแล้วเขาก็ชอบแบบมีปัญหา วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ เราก็เลยให้เขานั่งข้างหลังจ้ะ เมื่อคืนหิมะที่บ้านบีนะคะ ตกนะจ๊ะ อากาศก็จะแบบ เย็นๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะคะ เมื่อคืนนี้0 องศา ตอนที่หิมะตกนะคะ ตอนนี้ก็อากาศเย็นต่อเนื่องจ้ะ อากาศอยู่ที่0 องศาเลย นะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางด้วย รถเก่านะคะ <laughs> โทนี่ทิ้งผมหรือเปล่าไม่ได้ทิ้งจ้า เดี๋ยวรอก่อนแฟนบีมาแล้วจ้ะไปเพื่อนๆเราเดินทาง ไปกันดีกว่านะคะ เมืองที่บีอยู่มันเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขานะคะ แล้วก็ ร้านอาหารที่เราจะไปมันก็อยู่กลางหุบเขาจ้ะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ อากาศมัน0 องศานะคะ อากาศเย็น หิมะก็ตกลงมาค่ะ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해. 세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아. 내게 너의 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과 같아. 시간이
ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะสำหรับที่พวกมอเตอร์ไซค์นะคะเขาจะมาจอดกันนะ ช่วงฤดูร้อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะ มันก็เลยไม่มีรถนะคะมานะ เขาเรียกอะไรนะ จุดพักรถนะคะสำหรับแบบคนที่ขับรถเล่นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เขาก็ปิดนะ เขาก็จะเปิดแค่ช่วงหน้าร้อนนะคะ
그래도 우린 늘 옆에 있어 위로했잖아. 때론 혼자이고 싶은 맘도 없진 않았지만 결국엔 또 우린 하나인 것을 알게 됐잖아. 이제서야 모든 것은 달라진 거야. 길고 긴 시간이 우리에게 느끼게 한 거야. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 늘 비추는 햇살과 같아. 시간이 흐를수록 넌 나에게 더
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารจ้าท่ามกลางภูเขานะคะ หิมะตกหนักมากเลยนะคะ อากาศเย็นค่ะ ดู <laughs> พาน้องหมาเดินก่อนนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศด้วย ที่เดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีหิมะจ้ะ <laughs> โทนี่วิ่งไปตรงนู้นละ ข้างหน้าเราก็เป็นร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเรามาช่วงหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ อากาศเย็นนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ดู วิ่ง โทนี่
Schon klar, gell? Aber es ist sehr kalt.
น้ำใสมากนะคะ ใสจนแบบมองเห็นหินเลยอะ ส่วนหิมะก็ไม่ละลาย อ่ะเธอ นี่ <laughs> เมืองท่ามกลางภูเขา เงียบสงบ <laughs> ปล่อยให้น้องหมาเขาเดินนะคะ สักหน่อย เขาจะได้ฉี่ เพราะว่าโทนี่เขาฉี่หยด เดี๋ยวเข้าไปในร้านอาหาร เดี๋ยวมันจะไปเลอะร้านอาหารเขานะคะ ขาวไปหมดเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้บีกำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ อากาศหนาวมากๆเลย พากันรีบกินข้าวนะคะ บีก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากนะคะ พวก Feuerwehr นะคะ เขามาแล้วก็มีแบบคนอื่นอีกเยอะเลย เต็มร้านไปหมดเลยนะคะ แบบพวกเราก็เลยพากันรีบกินนะคะ รีบกินรีบเสร็จ วันนี้บีสั่งไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็มีต้มยำกุ้งนะคะ แฟนบีก็กินไก่ผัดเม็ดมะม่วงด้วย มันก็เลยเร็วนะคะ ก็เลยพากันรีบกินรีบจ่ายเงินนะคะ อากาศหนาว <laughs>
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아.
เข้าไปดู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 หนัง มาถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ไป Wirtshaus zum Lachkönig มานะเพื่อนๆ คนเยอะมากนะคะในร้านอาหารเนาะ วันนี้ไม่รู้ว่าที่เมืองเขานะคะจัดงานอะไรหรือเปล่าเนาะ พวก Feuerwehr เต็มร้านอาหารเลย แล้วทีนี้โต๊ะมันก็เต็มคนมันก็เยอะมากนะคะ ปกติแล้วโต๊ะตัวหนึ่งก็จะกินกันแบบ2คนแบบเราไปกันแค่นี้ใช่ไหม ทีนี้วันนี้โต๊ะตัวเล็กๆ กิน4คนนะคะ บีก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าเขามองเนาะกลัวเขาจะว่ากลัวว่าแบบเราจะไปถ่ายเขาอะไรประมาณเนี้ย วันนี้ก็สั่งต้มยำแล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ สั่งแบบเดียวกัน2จาน ก็เลยแบบรีบกินรีบอิ่มนะคะ น้ำคนละแก้วแล้วก็พากันกลับเลยที่แรกก็ว่าจะกินกาแฟ กลับมาถึงบ้านเลยรีบมาชงกาแฟค่ะ นั่งหลับมาตลอดทาง ท้องอิ่มนางตาหย่อน โทนี่ก็เพิ่งกินอิ่มดู ขึ้นมาจับจองที่นั่งแหละ อากาศหนาวด้วยค่ะโอ้ยน้ำไอบิชิต <laughs> อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้วเราอ่ะโอ้ยโอ้ยเป็นไง เป็นไง เป็นไง ได้ยินเสียงไหมโอ้ยเอาละจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen bye bye ก่อนเร็ว bye bye Auf Wiedersehen
모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따.